สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการขยายพันธุ์อโกนิมานะครับ แบบแยกต้นนะครับ วิธีนี้จะมีข้อดีตรงที่ ต้นนี้ก็ จะฟื้นเร็วนะครับ และก็ ไม่จำเป็นต้องอบนะครับ เพราะเราจะแยกให้ได้รากด้วยนะครับ โดยผมก็จะถอดกระถางเลยนะครับ ต้นนี้นะครับถอดกระถางเลย เป็น พันธุ์ที่ผมขยายนี่ก็จะเป็นพันธุ์แสงเงินแสงทองนะครับ เราก็สามารถแกะแกะออกได้แล้วแสงเงินแสงทองก็เป็นอโกนิมาที่เลี้ยงค่อนข้างจะง่ายนะครับ แต่กอไวนะครับ นี่ครับเราก็แยกออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับตรงไหนที่มันตัดแยกได้ อ๋อนี่ครับ ได้รากเยอะแล้วนะครับต้นนึง ก็ตัดได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับได้รากเยอะเลยนะครับรากก็จะเป็นรากที่แข็งแรงด้วยนะครับ เราก็อาจจะต้องทาปูนแดงนะครับ ที่แผลสักนิดนะครับ นี่นะครับ ไปพักไว้ก่อนนะครับทำต้นอื่นก่อน สำหรับวัสดุปลูกนะครับผมก็จะใช้เป็น กาบมะพร้าวสับละเอียดนะครับ ผสมกับดินใบก้ามปูหมักนะครับ ก็ใช้อัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ กับมะพร้าวสับหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็ ดินก้ามปูนะครับดินใบก้ามปูหมักหนึ่งส่วนนะครับผสมกัน แล้วก็เอา ต้นอโกนิมาของเรา เงินแสงทองของเรานะครับลงไปในกระถางนะครับ ก็ค่อยๆเติม ดินที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับกดเบาๆนะครับ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะครับไม่ให้รากช้ำนะครับ ก็กดเบาๆนะครับ ค่อยๆทำ ปลูกต้นไม้แบบใจเย็นๆเลยครับตอนนี้ ครับก็ ใส่ให้เต็มๆแล้วกดเบาๆนะครับก็กด เรื่อยๆครับจนแน่นนะครับจนต้นตั้งอยู่ตรงดีนะครับได้ทรงดีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ รดน้ำให้พอชุ่มนะครับ ตั้งไว้ในร่มรำไรนะครับ รดน้ำอาจจะใช้เวลา สองวันสามวันหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถ้าทำแบบนี้ได้รากเยอะนี่ก็จะติดค่อนข้างจะง่ายนะครับ วิธีที่ปาด เราปาดนี่ก็อาจรอรากออกนี่ก็ใช้เวลานานกว่านี้นะครับ ผมจะไม่อบนะครับไม้ชุดนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ